ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงโตก็ได้มีโอกาส มาทำบุญไหว้พระกราบหลวงปู่แผ้วชมวิหารอายุยืนครับ ทุกวันพุทธศาสนิกชน ผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดรางหมันจำนวนมากครับ วัดมีพื้นที่กว้างขวางครับมีบริเวณ จอดรถ จำนวนมากครับ วิหารอายุยืน เป็นวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ มาร่วมทำบุญ สร้างพระมหาเจดีย์ที่นี่ได้ครับ มาไหว้พระขอพรท้าวเวสสุวรรณ บริเวณมุมนี้ครับ วิหารอายุยืนก็มีสถาปัตยกรรมครับ ลายอ่อนช้อยสวยงาม บนวิหารก็มี พระเครื่องนะครับ ให้เช่าบูชา ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า จากนั้นก็มา กราบไหว้ขอพรหลวงปู่ครับ ช่วงที่หลวงปู่ฉันเพลเสร็จก็มา กราบหลวงปู่ได้ครับ วันที่ลุงโตไป ทางวัดก็ ให้ทำบุญ ใส่ซองมอบให้กับหลวงปู่ได้โดยตรงเลยครับ ท่านใดที่มีโอกาส มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ที่นี่ได้ครับ มาชมราคาเช่าบูชาพระเครื่อง เป็นราคาทำบุญที่ตู้วัดรางหมันบนวิหารอายุยืนครับ ถ้าพระเครื่องที่หมด และหายากแล้วก็จะมี ตามที่ ทุกคนได้ เห็นนะครับ เหรียญเงินอันนี้พัดยศนะครับก็ ห้าพัน บางรุ่นอาจจะอ่านไม่ทันนะครับชม ที่คลิปได้ครับ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อเงินนะครับก็ หกพัน นะครับ เช่าบูชาทำบุญเนื้อทองฝาบาท สี่พัน ครับ รูปถ่ายหลวงปู่ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เหรียญเพชรกับอายุยืนเนื้อนวะ หกพัน นะครับ เนื้อเงิน หมื่นห้าพัน ครับ เหรียญปาดตาลนะครับ เนื้อทองแดง สามพัน ทองฝาบาท ห้าพัน นะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลวงปู่แผ้ว หนึ่งพัน นะครับ รุ่นนี้ก็หายากแล้วนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลวงปู่แผ้ว อันนี้เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่ทวดหลวงปู่แผ้ว เหรียญเจริญพรล่างทองฝาบาท สามพัน นะครับ เนื้อชนวน ห้าพัน นะครับ เหรียญห่วงเชื่อมเนื้อเงิน หมื่นห้าพัน เนื้ออัปปาก้า แปดพัน นะครับ อันนี้ก็เป็นพัดยศนะครับ พัดยศหลวงปู่นะครับ แหนบพัดยศ ลงยานะครับ ลงยา สี่พันห้าร้อย นะครับ